สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอยซึ่งท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ธัญวลัย .com เป็นนิยายของอีแย้มนะคะสำหรับวันนี้เราเสนอเป็นตอนที่ 18สำหรับตอนที่ 18 เราให้ชื่อตอนว่า กลับบ้านเรานะลูก พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะ วินนี่มาส่งริสากับนาเดียที่บ้านตลอดทางในรถตกอยู่ในความเงียบมีแต่เสียงสะอื้นเบาๆของริสามาตลอดทางความรักที่เขามีให้เธอมันคงเป็นแค่การหลอกลวงสินะการกระทำและคำพูดทุกการกระทำของเขามันก็แค่การแสดงที่ทำให้เธอตายใจอย่างนั้นสินะ ความรักของเธอที่มีให้เขามันไม่ทำให้เขาคิดได้เลยหรือ น่าสมเพชสิ้นดีเป็นถึงเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แต่โดนหลอกไม่เหลือชิ้นดีจากคนที่เรารักแล้วต่อไปนี้เราจะมีหน้าไปพบท่านพ่อกับท่านแม่ได้อย่างไรส่วนนาเดียเธอก็นั่งลูบหน้าท้องเบาๆเหมือนกับต้องการจะบอกคนที่อยู่ในนั้นให้ได้รับรู้ว่าถึงหนูจะไม่มีพ่อแต่หนูก็ยังมีแม่นะลูกเธอไม่คิดเลยว่าเขาจะหลอกเธอหลอกทุกคนแบบนี้สำหรับเธอมันไม่เป็นอะไรมากหรอกเพราะเธอคิดว่าเธอคงจะผ่านจุดนี้ไปได้ไม่ช้าก็เร็วแต่สำหรับริสาคงยากที่จะรับไหวเพราะคีรินคือคนแรกสำหรับริสาทุกๆอย่างนาเดียดึงริสาเข้ามากอดพร้อมกับซับน้ำตาให้ริสาเธอต้องการที่จะให้ริสาได้รับรู้ว่ายังมีเธอที่คอยอยู่ข้างๆไม่ไปไหน รถของวินนี่วิ่งมาจอดตรงที่หน้าบ้านของริสาเมื่อริสาเห็นว่าถึงบ้านแล้วก็รีบเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าก่อนที่จะเปิดประตูเดินลงไปยืนข้างๆรถของวินนี่ที่จอดอยู่โดยที่ทั้งวินนี่และนาเดียก็ลงไปด้วย แกโอเคไหมให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนพวกแกหรือเปล่าวินนี่ไม่กล้าทิ้งให้เพื่อนอยู่กันตามลำพังสองคนเพราะเพื่อนของเธอทั้งคู่ก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาจะให้เธอทิ้งให้เพื่อนอยู่กันแค่สองคนเธอก็เป็นห่วงกลัวว่าจะคิดสั้นเผลอๆอาจทำอะไรบ้าๆลงไป ไม่เป็นไรหรอกวินนี่ริสากับนาเดียอยู่ได้วินนี่กลับไปพักผ่อนเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเพราะวันนี้เธอก็รบกวนวินนี่มามากพอแล้วต่อไปนี้เธอก็คงไม่รบกวนวินนี่อีกแล้วล่ะแน่ใจนะ ว่าไม่ให้ฉันอยู่จริงๆจริงๆเราไม่เป็นอะไรเราโอเคเนาะนาเดียเนาะ แกไปพักก่อนเถอะเรากับริสาอยู่ได้ไม่เป็นอะไร ก็ได้ งั้นถ้ามีอะไรพวกแกต้องโทรหาฉันเลยนะ ฉันเป็นห่วงพวกแกนะ ในเมื่อเพื่อนบอกว่าไม่เป็นอะไร เธอก็ไม่อยากที่จะขัด บางทีเพื่อนๆของเธออาจจะอยากอยู่คนเดียวจริงๆ แต่ด้วยความเป็นห่วง เธอก็ไม่ลืมกำชับ ถ้ามีอะไรก็ให้โทรหาฉันได้ตลอดเลยนะ จ้า ถ้ามีอะไรเราจะโทรหาวินนี่แน่นอน เราไม่ลืมวินนี่หรอก ถึงเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่ เราก็จะไม่ลืมว่าเราเคยมีเพื่อนที่ดีอย่างวินนี่นะ เมื่อคิดมาถึงตอนนี้ก็พาให้น้ำตาที่เหือดแห้งไปแล้ว ผ่านที่จะไหลออกมาอีกครั้ง แต่ก็ต้องกลั้นมันเอาไว้อย่างสุดกำลัง เมื่อเห็นสีหน้าที่เป็นกังวลของวินนี่ งั้นฉันไปก่อนนะ มีอะไรอย่าลืมล่ะ โทรหาฉันทันที ในขณะที่วินนี่กำลังจะหมุนตัวเดินไปขึ้นรถ ก็ถูกริสาเรียกเอาไว้ก่อน วินนี่ เดี๋ยวก่อนสิ ริสา มีอะไรเหรอ เราขอกอดวินนี่หน่อยได้ไหม ริสากำสายกระเป๋าเอาไว้แน่น ก่อนที่จะถามวินนี่ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ วินนี่บอกด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับอ้าแขนเพื่อให้เพื่อนรักเข้ามากอด ส่วนริสาเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็วิ่งเข้าไปกอดวินนี่อย่างแนบแน่น เพราะคิดว่าต่อไปเธอคงจะไม่ได้กอดวินนี่แบบนี้อีกแล้วแน่ๆ ไม่ต้องเสียใจนะ ยังไงริสาก็ยังมีเราอยู่ข้างๆ คอยปลอบริสาแบบนี้ ไม่ไปไหนอยู่แล้วล่ะ วินนี่กอดพร้อมกับลูบหัวของริสาเบาๆ ก่อนที่จะผละริสาออก แล้วเช็ดน้ำตาให้เธอ ดูสิ ไม่สวยแล้วเห็นไหม ไม่สมกับเป็นดาวมหาลัยเลยนะ ริสาไม่สวยไม่เป็นไรหรอก ขอให้วินนี่สวยก็พอ ริสาพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ย่า ฉันสวยอยู่แล้ว วินนี่พูดพร้อมกับขยี้ผมของริสา แล้วแกล่ะ นาเดีย ไม่คิดจะกอดฉันบ้างเลยหรือ วินนี่มองไปข้างหลังก็เห็นเพื่อนของเธออีกคนที่ยืนอยู่ และก็มองมาที่เธอกับริสา นาเดียไม่ตอบอะไร ก่อนที่จะกระโดดไปกอดวินนี่ กอดสิวะ ไม่ให้กอดแก แล้วจะให้ฉันไปกอดหมาที่ไหนล่ะ นาเดียพูดไปด้วย ร้องไห้ไปด้วย เออ กอดฉันน่ะดีแล้ว อย่าไปกอดหมาที่ไหนเลย เดี๋ยวหมามันจะติดเชื้อบ้าของแก วินนี่กล่าวหัวเราะ พร้อมกับกอดตอบนาเดีย แกรู้ไหม แกสองคนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะเว้ย ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่มีวันลืมพวกแกเด็ดขาด เพราะพวกแกคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเสมอ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ด้วยความเป็นเพื่อนของพวกเธอนั้นจะไม่มีวันจางหาย วินนี่จะเป็นเพื่อนของเธอเสมอ และตลอดไป แกพูดอะไรเนี่ย แกพูดแบบนี้ทำไม พูดเหมือนจะหนีฉันไปไหน ทำไมเพื่อนของเธอถึงได้พูดแปลกๆ ไม่มีอะไรหรอกวินนี่ นาเดียก็พูดไปแบบนั้นล่ะ พวกเราไม่หนีไปไหนหรอก ริสาต้องรีบอธิบาย เมื่อเห็นวินนี่เริ่มสงสัย ก็แล้วไป ถ้าพวกแกสองคนคิดจะหนีฉันไปละก็ ฉันจะตามไปให้ถึงบันไดหน้าบ้านเลยนะ คอยดูเชียว มาให้กอดหน่อยสิ วินนี่รีบเปลี่ยนเรื่องพูด ก่อนที่จะดึงริสาเข้าไปกอดอีกครั้ง ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสามคนยืนกอดกันกลมอยู่หน้าบ้าน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาหาใหม่ จ้า ขับรถดีๆนะวินนี่ จ้า แล้วอย่าไปแวะข้างทาง รับผู้ชายอีกล่ะ เมื่อกอดกันเสร็จ ทั้งสามคนก็ปลาออกจากกัน เพราะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันกลับ และอีกอย่างวินนี่ก็ต้องการที่จะให้เพื่อนๆทั้งสองได้พักผ่อนด้วย เพราะเจอแต่เรื่องแย่ๆมาทั้งวัน ได้ได้ ฉันไม่แวะรับใครหรอก ถ้าเขาไม่หล่อพอ ฉันไปแล้วนะ ก่อนที่วินนี่จะเดินไปขึ้นรถและขับรถออกไป ริสากับนาเดียได้แต่ยืนมองรถวินนี่ที่ขับออกไปแล้วจนละสายตา เราจะไม่ลืมเธอเลยนะวินนี่ bye bye จ้ะ เราสัญญาว่าเราจะไม่มีวันลืมแกเลย วินนี่ ขอให้เธอโชคดีเพื่อน วินนี่จะอยู่ในใจของเราตลอดไป ริสา วินนี่ นาเดีย เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป หลังจากนั้นลิสาก็โทรศัพท์หาท่านแม่ของเธอทันที สวัสดีค่ะ ท่านแม่ เหนื่อยมากไหมลูก คำถามจากผู้เป็นมารดาทำเอาริสาถึงกับร้องไห้โฮออกมาอย่างน่าสงสาร ลูกเหนื่อย ลูกเจ็บไปหมดแล้วเพคะท่านแม่ มันเจ็บ เจ็บจนไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ไม่รู้ว่าความเจ็บปวดของเธอนั้นจะหายไปตอนไหน ถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านเรานะลูก พ่อกับแม่พร้อมที่จะกอดหนู และจะทำให้ความเจ็บปวดของหนูนั้นจางหายไป องค์ราชินีก็เจ็บปวดไม่แพ้กับผู้เป็นลูก ยิ่งได้ยินเสียงร้องไห้ของลูก ปานจะขาดใจ แต่หัวใจของแม่นั้นยิ่งเจ็บยิ่งกว่า ท่านพ่อกับท่านแม่ไม่ทรงโกรธลูกเหรอเพคะ ไม่จ้ะ พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธลูกเลย กลับบ้านเราเถอะนะลูก ถ้าที่นั่นมันทำให้ลูกของแม่เจ็บ เธอไม่เคยโกรธลูกเลย เพราะเธอรู้ว่าความรักมันห้ามกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครชนชั้นไหนก็ตาม ค่ะ ท่านแม่ ลูกจะกลับเจียเรียค่ะ และในคืนนั้นเอง ริสากับนาเดียก็ได้เดินทางมายังสนามบินส่วนตัวของมาเฟียท่านหนึ่ง โดยข้าวของทั้งหมดถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ริสาเลือกที่จะทิ้งข้าวของทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ ทิ้งไปพร้อมกับความเจ็บปวดของเธอเอาไว้ที่ประเทศไทย ริสานาเดียและองครักษ์ทั้งห้าเดินเข้ามาภายในสนามบิน ก็ได้เจอเข้ากับท่านคิเดียวและมาดามเพียงเดือนที่มารอส่งเสด็จอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากที่ท่านทั้งสองรู้เรื่องราวทั้งหมดจากผู้เป็นราชาแห่งประเทศเจียเรีย ย้อนกลับไปเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว ในขณะที่ท่านคิเดียวและมาดามเพียงเดือนกำลังตกอยู่ในการหลับไหลนั้น ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างๆเตียงดังขึ้น ก่อนที่ท่านคิเดียวจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ใครโทรมานะตอนนี้กำลังหลับสบายเชียว แต่เมื่อท่านคิเดียวได้เห็นเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อาการง่วงนอนก็หายเป็นปลิดทิ้งทันที ก่อนที่ท่านคิเดียวจะกดรับและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพราะไม่คิดว่าท่านชายจะโทรมาตอนดึก หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิง ถวายบังคมครับเจ้าชาย ไม่ต้องถวายอะไรเราทั้งนั้น เจ้ารู้ไหมว่าลูกชายของเจ้าทำให้ลูกหญิงของเราต้องเสียใจและเสียน้ำตามากมายขนาดไหน ฮะ เสียงจากเจ้าชายวิลเลียมที่ดังออกมาจากปลายสายทำให้ท่านคิริวรู้ได้เลยว่าเจ้าชายกำลังทรงไม่พอพระทัยและเรื่องบรรลัยกำลังจะมาเยือนครอบครัวของเขาในอีกไม่ช้านี้ กระหม่อมขอประทานอภัยแทนลูกชายของกระหม่อมด้วย ที่ทรงทำให้เจ้าหญิงเมลิสาต้องเสียพระทัยหาเรื่องหัวขาดไหมพ่อแล้วไหมล่ะไอ้ลูกเวรตอนนี้เจ้าหญิงคงต้องรู้เรื่องทั้งหมดแล้วแน่ๆ เจ้าชายถึงได้ทรงฟ้าผ่ากลางดึกเช่นนี้ จะให้เราทำยังไงกับลูกของเจ้าดีล่ะฮึท่านคิเรียว ประหารชีวิตเลยดีไหม อย่าเลยขอรับเจ้าชาย โปรดไว้ชีวิตลูกของกระหม่อมด้วยเถอะ ก็ได้ เราจะไม่ทำอะไรลูกเจ้า แต่เจ้าต้องเตรียมเครื่องบินให้พร้อม เราจะให้ลูกหญิงเดินทางกลับเจียเรียคืนนี้ แต่ก่อนที่ท่านคิเรียจะได้พูดอะไร สายของเจ้าชายก็ถูกตัดออกไปแล้ว เขาก็ได้แต่นั่งกลุ้มเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรดี เมื่อกี้ใครโทรมาเหรอคะ มาดามได้ยินเสียงคนพูดคุย ก็เลยตื่นขึ้นมา ก็พบว่าสามีของนางกำลังคุยโทรศัพท์ ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด เจ้าชายวิลเลียมส่งโทรมา บอกให้ทางเราเตรียมเครื่องบินให้พร้อม เจ้าหญิงเมลิสาจะกลับประเทศเจียเรีย คืนนี้ ท่านคีเรียวบอกให้ภรรยาได้รับรู้ งั้นก็เท่ากับว่าเจ้าหญิงทรงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วสินะ แล้วเราจะทำยังไงดี เจ้าหญิงทรงต้องรับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วแน่ๆ รวมถึงเรื่องที่ลูกชายของเธอไปหลอกเจ้าหญิงริสา ถามว่าเธอรู้ได้ยังไงนะเหรอก็เพราะวันนั้นวันที่เจ้าหญิงส่งมาที่บ้านเป็นครั้งแรก แล้วก็กลับไป จู่ๆก็มีพวกบอดี้การ์ดวิ่งพรวดพราดเข้ามาในห้องรับแขกที่เธอกับสามีนั่งจิบชาอยู่ มีอะไรกันเลยถึงได้วิ่งกันมาหน้าตาตื่นเชียวทำท่ายังกับเจอผี ท่านคิเรียวถามบอดี้การ์ดของตนที่วิ่งมาหน้าตั้งอย่างกับผีหลอก ยิ่งกว่าเจอผีหลอกครับนายท่าน ท่านต้องดูอะไรนี่ ทศยื่นโทรศัพท์ของแย้มที่มีรูปเจ้าหญิงริสาอยู่ในนั้นให้ท่านคิเรียวดู อ๋อ นี่น่ะเหรอ หนูริสา แฟนเจ้าคิรินมัน เป็นไงล่ะ สวยไหม ลูกสะใภ้คนโปรดของมาดามเลยล่ะ ท่านคิเรียว อดที่จะอวยลูกสะใภ้คนโปรดของมาดามไม่ได้ นี่ขนาดว่าหนูริสากลับไปแล้วนะ มาดามคนสวย ก็ยังชื่นชม ลูกสะใภ้ไม่จบ สวยอยู่แล้วขอรับท่าน เพราะเธอเป็นถึงเจ้าหญิง แห่งประเทศเจเรียนี่ ทศพูดโพล่งออกไปให้เจ้านายของตนได้รับรู้ ว่าสะใภ้ที่ท่านทั้งสอง ชื่นชมนักชื่นชมนา ก็คือเจ้าหญิงที่ท่านเคยส่งให้พวกเขาไปรับเสด็จที่สนามบิน ฮะ เจ้าหญิง โอ้ย คุณ ฉันจะเป็นลม ท่านคิเดียวและมาดามเพียงเดือน ถึงขั้นกับตกใจ เมื่อได้รู้ว่าริสา แฟนของลูกชายตัวเองที่แท้ เป็นถึงเจ้าหญิง แห่งประเทศเจียเรีย มาดามเพียงเดือน เมื่อได้รู้ความจริง ถึงกับเป็นลมล้มพับ ต้องเรียกคนรับใช้ หายาดมยาลมมาให้วุ่น แกไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม ไอ้ทศ เขาแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเลยจริงๆ ผมไม่กล้าโกหกนายท่านหรอกครับ ไม่เชื่อก็ถามไอ้พวกนี้ได้นะ เพราะวันนั้นไอ้พวกนี้ก็ไปรับเสด็จเจ้าหญิงเหมือนกันครับ ทศพยักหน้าไปทางลูกน้องทั้งสี่ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา จริงๆครับนาย พวกผมไม่โกหกหรอกครับ กาดทั้งสี่คนพูดพร้อมกันด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ว่าพวกเขาไม่ได้โกหกเรื่องนี้จริงๆ แกตายแน่ๆ ไอ้คีริน ถ้าเจ้าหญิงรู้เรื่องจริงทั้งหมด เขาไม่อยากจะคิดเลยว่า ลูกของเขาจะอยู่ในสภาพแบบไหน ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับคีริน เพราะงานยุ่งรวมทั้งมาดามด้วย ตอนแรกเขาก็อยากจะบอกเรื่องเจ้าหญิงกับลูกชายของเขา แต่ด้วยการที่เขาและมาดามมีงานหนักก็เลยลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย อีกทั้งเขาก็คิดว่าลูกชายของเขาคงจะสารภาพเรื่องนี้ไปแล้ว เพราะดูแล้วลูกชายของเขาก็รักเจ้าหญิงมากเหมือนกัน ตัดมาที่สนามบิน ริสาเมื่อเห็นพ่อและแม่ของอดีตคนรัก ก็รู้ได้เลยว่าท่านทั้งสองคงจะทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ถวายบังท่านคีริวและมาดามเพียงเดือน เมื่อเห็นเจ้าหญิงริสาเดินเข้ามาในสนามบิน พร้อมกับองครักษ์ก็ลุกขึ้น พร้อมกับถวายการคำนับ แต่ก็ถูกริสาห้ามเอาไว้ ไม่ต้องพูดคำราชาศัพท์หรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ยังไงหนูก็ยังเป็นริสาคนเดิมค่ะ ริสายิ้มให้คนทั้งสองที่ยืนอยู่ตรงหน้า ก่อนที่เธอจะมาที่นี่ เธอได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ว่าท่านทั้งสองคนก็ทราบเรื่องที่ลูกชายของท่านทำไว้ตั้งแต่แรก แต่เธอก็ไม่นึกถือโกรธคนทั้งสอง เพราะคนทั้งสองไม่ได้ทำผิดอะไรต่อเธอ หนูริสาลูก แม่ขอโทษแทนคีรินด้วยนะ ลูกอย่าโกรธพี่เลยนะ ไม่ค่ะ หนูไม่เคยโกรธเฮียเลยค่ะ หนูแค่เสียใจเท่านั้น คุณแม่อย่าคิดมากเลยนะคะ มาดามเพียงเดือนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เมื่อเจ้าหญิงริสาทรงไม่ถือโทษโกรธลูกชายของเธอ ทั้งๆที่ลูกชายของเธอทำให้เจ้าหญิงริสาทรงเจ็บปวดถึงขั้นต้องเดินทางกลับประเทศทันที พ่อต้องขอโทษแทนคีรินด้วยนะลูก ขอโทษจริงๆ พ่อหวังว่าหนูจะไม่โกรธและให้อภัยลูกชายโง่ๆของพ่อ แม้แต่ท่านขี้เดียวก็ยังต้องยอมขอโทษผู้หญิงตรงหน้า เธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วย แต่ก็ต้องมาเสียใจ เพราะการกระทำโง่ๆของลูกชาย คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่โกรธเฮีย แต่เรื่องให้อภัย หนูยังบอกไม่ได้ค่ะ ว่าจะให้อภัยเฮียได้หรือเปล่า เพราะเฮียทำกับหนูเจ็บเหลือเกินค่ะ รีสาพูดเสียงเศร้า ก่อนที่จะร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ทั้งๆที่ก่อนจะมาที่สนามบิน เธอก็ตั้งใจแล้วว่า เธอจะไม่อ่อนแอ ไม่ร้องไห้ ให้ใครเห็นอีกแล้ว แต่เธอก็ทำไม่ได้ เพราะแผลในใจของเธอมันยังสดใหม่เหลือเกิน โธ่ริสา ไม่ร้องนะคะ คนดีของแม่ แม่ขอโทษแทนคีรินอีกครั้งนะลูก มาดามเพียงเดือนก็รู้สึกเจ็บปวดไม่แพ้กัน เธอเข้าใจความรู้สึกของเจ้าหญิงริสาตอนนี้เป็นอย่างดี ว่าเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน หนูต้องไปแล้วนะคะ หนูฝากดูแลเฮียแทนหนูด้วยนะคะ ให้เฮียทานอาหารเป็นเวลา เรื่องเหล้าหนูฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยเตือนพี่คีรินด้วยนะคะ เพราะหนูคงไม่ได้อยู่ทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว แล้วเรื่องรถคันนั้นพ่อว่าหนูเอากลับไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูตั้งใจที่จะให้เฮียเป็นของขวัญวันครบรอบ5 เดือนของเราอยู่แล้ว หนูไม่ขอรับคืนนะคะ สิ่งของที่เธอตั้งใจที่จะให้เขาไปแล้ว เธอขอไม่รับคืน เพราะถึงยังไงเขาก็ลงทุนที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้รถคันนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หนูต้องไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ หนูเป็นห่วง ริสาลูก แม่ขอกอดหนูหน่อยได้ไหม ริสาไม่พูด ก่อนที่จะเดินเข้าไปกอดมาดามเพียงเดือน เธอรู้สึกอบอุ่นเสมอ เหมือนได้กอดแม่ของตัวเอง เดินทางดีๆนะลูก ถ้าว่างก็มาเยี่ยมแม่บ้าง หนูยังเป็นลูกสาวของแม่เหมือนเดิม มาดามถึงกับร้องไห้ออกมา เธอไม่คิดเลยว่าทุกอย่างมันจะแย่ไปหมดขนาดนี้ ถ้าเธอบอกลูกชายของเธอเรื่องเจ้าหญิงตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงไม่มีจุดจบแบบนี้ คุณพ่อคะ หนูขอกอดคุณพ่อหน่อยได้ไหมคะ ได้สิลูก ท่านคีเรียว อ้าแขน กอดอดีตลูกสะใภ้หนูฝากดูพี่คีรินด้วยนะคะ หนูคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้ว ริสากระซิบที่ข้างหูของท่านคีเรียวเบาๆ เพื่อให้ได้ยินกันแค่สองคน ก่อนที่ทั้งคู่จะผละออกจากกัน ริสา ลูก หนูไปก่อนนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หนูลาละค่ะ ริสากราบลาทั้งสอง ก่อนที่จะเดินขึ้นเครื่องที่จอดรออยู่ โดยไม่กล้าที่จะหันกลับมามองคนทั้งสองที่ยืนส่งเธอ นาเดียและบริการทั้งห้าก็ยกมือไหว้ท่านทั้งสองที่ยืนอยู่ก่อนที่จะเดินตามเจ้าหญิงขึ้นไปบนเครื่อง เดินทางปลอดภัยนะลูก กลับมาหาแม่บ้างนะคะ เจ้าหญิงองค์น้อยของแม่ ท่านคิเรียวและมาดามเพียงเดือน ได้แต่ยืนมองเครื่องบินเจสลำใหญ่ เคลื่อนตัวบนรันเวย์ก่อนที่จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าไปสู่ประเทศเจียเรีย ริสาได้แต่มองไปนอกหน้าต่าง ที่เริ่มจะเห็นพระอาทิตย์สาดแสง เพราะใกล้จะเริ่มต้นวันใหม่แล้ว ลาก่อนนะคะ ที่รัก หากบุญของเรายังมี หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีก ริสาพูดเบาๆ ก่อนที่จะหลับตา หวนคิดถึงภาพในวันวานที่เคยมีความสุขกับคนที่เธอรัก หนูรักเฮียนะคะ และจะรักตลอดไป ลาก่อน ลาก่อนประเทศไทย จบตอนที่ 18 นะคะ กลับบ้านเราในนิยายเสียงเรื่อง พนันรักนายเพลย์บอย หาอ่านฉบับเต็มได้นะคะ ที่ธัญวลัย .com นิยายของอีแย้ม ตามลิงก์ที่ส้มฉุนได้แปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ